สวัสดีสมาชิกครับมีรถครอบครัวน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับสุดรู้แน่นอนกับรถครอบครัว V.I.P. Toyota a t i m a นะครับปี2 0 1 2นะครับคันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาครับรถสวยมากๆนะครับขึ้นลงสะดวกสบายกว้างแล้วก็นั่งนุ่มๆเลยนะครับใครที่กําลังหารถครอบครัวนะครับคันนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพสวยเดิมมากๆนะครับไม่แท้1 5 0 0 0 0กิโลเมตรนะครับคันนี้เป็นรถนําเข้าแท้ญี่ปุ่นนะครับรอยรวมสวยสมบูรณ์ครบจบ แน่นอนนะครับหากท่านกําลังหานะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับสวยๆเลยครับหากท่านเน้นหารถครอบครัวที่นั่งสบายดูดีมีระดับรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเครื่อง2,004ออโต้นะครับน้ามันเบนซินรถสมบูรณ์สดๆนะครับพวงมอะไรมันตีฟังก์ชันนะครับเซนทอล็อกแอร์แบ็กเอเบสดิสเบรกนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวารถสวยสภาพงามสุดๆนะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับนี่ครับเป็นเจ็ดที่นั่งครับนั่งนุ่มๆ สบายๆนะครับรองชมเช็คดูรถทดลองขับรับรองอไม่ผิดหวังนะครับ399,00 0บาทนะครับผ่อน9,000โดยประมาณนะครับประมาณ6ปีรถโดยรวมเรียกว่าสวยครับสุดหรูแน่นอนตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ผมนำมารีวิวนะครับเนื่องจากว่านานๆจะได้เจอและคันนี้ก็สวยมากๆนะครับใครที่หารถครอบครัวนะครับ นี่ครับคันนี้สวยหรูดูดีมีระดับแน่นอนครับเดินทางได้ทั้งครอบครัวแล้วก็นั่งสบายมากๆนะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทก็ได้ครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยครับรถสภาพงืมงามเลยครับฝากคันด้วยนะครับรถครอบครัวรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แอดมินอยากจะครอบครองมากๆนะครับด้วยว่าสวยแล้วก็กว้างดูดีแล้วก็ ขับสบายนั่งสบายนะครับเหมาะสําหรับครอบครัว4ีคนหคนเดินทางในสบายเลยครับก็ใครมีทุนจัดเลยนะครับนานๆจะได้เจอสภาพเฟส,สวยอะไรการซ่อมบำรุงดูแลอะไรก็มีโตโยต้าศูนย์ะครับแล้วก็เชียงกงอะไรเยอะครับวันนี้เพราะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเทออกประมาณ4ีปีเขาก็นําเข้ามาบ้านเรานี่นะครับบ้านเราไปซื้อเข้ามาครับเอามาเป็นอะไหล่ครับเยอะครับมาชมได้มาเช็คได้ครับรถโดยรวมสวยมากๆนะครับฝากกว้ด้วยนะครับใครสนใจเข้าใจก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับในแฟนเพจแฟนคลับของแอตติมาก็ได้นะครับมีคนที่ใช้งานก็แบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ๆได้อย่างแน่นอนนะครับรุ่นนี้สวยจริงสภาพงามจริงนะครับเบาะแถวสามนี่จะเป็นแบบพับไฟฟ้าด้วยนะครับโอ้โห สวยมากครับบอกเลยคุ้มครับราคาสภาพได้รถครอบครัวแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับหลายท่านอาจจะเน้นหารถครอบครัวแต่ก็ไปเ,เจอพวก SUV Fortuner Pajero ซึ่งมันใหญ่ๆแล้วก็ไม่สมูทไม่นุ่มไม่นวลเท่ากับกลุ่มของ a อ t i m a นะครับขับนุ่มนั่งสบายนี่เลยครับจัดไปฝากไว้เลยนะครับ Toyota a แอิปี2 0 1 2ครับ2 0 0 4เบนซิน สวยแจม่มครบจบรถครอบครัวระดับ V.I.P สบายแน่นอนนะครับการนั่งการขับขี่ก็สบายครับ